หัวหมอสุดๆ <laughs> อุ้ย สกอร์ผิดไว้ขอโทษทีขอโทษที แหม ใจเราก็ไปมุ่งมั่นไงว่ามันจะชนะกัน4ประตูอะไรงี้ โทษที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 แก้ให้ละแก้ให้ละ แก้ให้ละแก้ให้ละโอ้โหผิดนิดผิดหน่อยนี่จะต้องเข้ามาโอ้คน มีความสุขอ่ะมันมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวต้องแก้ตรงนี้ด้วยเพราะว่าใส่ไว้ตั้งแต่ 3-4 วันที่แล้วตอน set up ก็คิดว่าจะชนะอยู่แล้วล่ะชนะเยอะด้วยอะไรเงี้ยนะก็เลยทำใส่ไว้ แต่ไม่มีปัญหานี่มันแก้ได้ของงี้นะ โอเคตามนี้ นะ เฮ้ย สบายสบายนะบอลอตาลันต้ามันบอลแบบ บอลเด็กน้อยอ่ะบอลแบบ ใครก็ชนะได้ คือวันนี้ถ้ายูไนเต็ดเอาU23 ลงนะก็ชนะ คือบอลมัน ไอ้พวกนั้นมันเคยตัว คือพอปล่อยให้นำหน่อยทำเป็น act art ทำเป็นแบบ โค้ชลงมาสั่งมายิ้มมาโอ้ย มึงรู้จักโอเล่น้อยไป ทุกคนรักโอเล่ไว้ที่เนี่ยที่นี่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเว้ย ทุกคนรักโอเล่ เขาไม่ทางให้โอเล่หลุดจากงานไปง่ายๆหรอกมึงไม่รู้หรอกจะบอกให้ แค่แอตแลนตาเถอะ จริงๆวันนี้ถ้าโดนใบแดงทั้ง2คนเหลือ9คนจะสูสีวันนี้แต่วันนี้พอดีเหลือ11คนก็เลยพลิกกลับมาชนะ โดนนำ 2-0 น่ะกลับมาชนะ 3-2 มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเกมที่ เรารู้อยู่แล้วอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะสบายๆแต่กี้ตอนดูก็นอนแบบอย่างนี้ดูเลยนะแบบมันสบายอะ คือบอลมันไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรคือนำ 2-0 ก็จริงแต่ว่า มันคืออตาลันต้า มันคือทีมแบบ เด็กน้อยยุโรปอะนึกออกไหม คือทีมแบบ คือในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาเอาแต่ทีมเก่งๆมาเล่นนึกออกใช่ไหมทีมที่แบบมีประวัติศาสตร์มี history มีเรื่องราวมีอะไรเงี้ย ไอ้นี่มันทีมแบบ ทีมขึ้นมา มันโอ้ได้มาเล่นนี่ก็บุญแค่ไหนแล้วอตาลันต้า เขาให้อนุญาตมาเล่นมาเจอทีมระดับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันถือว่าเป็นแต้มบุญเป็นเรื่องที่พวกคุณต้องจดจำไว้ มันไม่ใช่บ่อยๆที่คุณจะมาเจอระดับโคตรทีมอย่างแมนยูไนเต็ดเพราะนั้น อย่ามาคิดว่านำ 2-0 แล้วคุณจะเก็บ3แต้มออกไปได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่นะ มันไปแบบ คือ คุณนำเขา 2-0 แต่คุณเล่น ไปยืดไงไปแบบไปจ่ายบอลจะ คุณไม่รู้หรอกว่าเขาปล่อยให้คุณนำเขาจะกลับมาเก็บบัญชีคุณ3ประตูรวดแบบนี้แล้วหลังจากนี้ทุกนัดจะต้องโดนนำ2ลูกก่อนแล้วจะกลับมาชนะแผนเขาวางไว้หมดแล้ว คุณมันแค่ทีมเด็กน้อยคุณไม่รู้ไงเจียนเปโรกัสเปรินี คือโอเคยอมรับว่าเป็นกุนซือที่เก่งเก๋าแล้วก็แก่แล้วแต่คุณไม่รู้หรอกว่ารุ่นหลานรุ่นน้องอย่างโอเล่เขา plan ไว้หมดแล้ว ทุกคนรักโอเล่ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเพราะนั้นเขาไม่ยอมปล่อยให้โอเล่ ตกงานได้ง่าย การที่คุณ จะเก็บ3แต้มจากโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด ที่นี่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเฮ้ย จำไว้ด้วย บอลวันนี้ยูไนเต็ดอะเอาชุด U23 เล่นก็ชนะอตาลันต้าไม่มีอะไรเลยบอลโอ้โหบอลแบบ คือพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าขิงเดี๋ยวจะหาว่าไปดูถูกอตาลันต้าด้วยความเคารพจากใจเจ๊ก็ชอบอตาลันต้าเป็นทีมที่เล่นดีเล่นสนุก แต่นี่มันแมนยูเว้ย ครึ่งแรกกับกูอ่อยให้มึง อ่อยจนแฟนแมนยูนี่โพสต์ Facebook กันไม่ทันนะนิ้วแทบล็อกเลยอะ โพสต์กันแบบไม่พักเลยอะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยกูด้วย คือ3แต้มอย่างนี้มันคือจริงวันนี้อยากได้แต้มเดียวนะเอาจริงคือถ้าได้แต้มเดียวเนี่ยมันจะได้ลุ้นเกมต่อไปว่าเฮ้ยจะเข้ารอบไหมว่าไม่เข้ารอบหรือจะตกรอบหรืออยากไปลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกปีนึงอยากจะเป็นแบบนั้นไงแต่เสือกไปเก่งซะแล้ว เสือกไปเก่งซะแล้วไงไปยิงเขารวดเดียว3ลูกอ่ะเดี๋ยวใครก็ไม่เล่นกับมึง แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวเพื่อนมึงก็งอนมึงไม่เล่นกับมึงคอยดูเหอะแมนยูอ่ะ ไปเก่งซะแล้วไง เบื่อ คือ ดูแล้วมันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนนะบอลวันนี้มันชัดเจนว่าเราดีกว่าแบบดีกว่า แทบจะ 100% ต้องใช้คำนั้นครึ่งแรกเราคือเราปล่อยเขาครึ่งหลังมาเราเอาจริงนะ